นะครับ Gold Star General One มาจากนนทบุรี แต่ที่รักมากก็คือสำนักงานอยุธยาวังน้อยนี่นะครับประสบการณ์ตัวเองนะครับ เดิมเนี่ยผมเองเนี่ย มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการแพ้แสง การแพ้แสงคือ ถ้ากลางคืนเนี่ยขับรถไม่ว่าขับจักรยานขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าไปไหนก็แล้วแต่ถ้ามีแสงไฟซึ่งมีรถสวนมาเนี่ย ประมาณ 30 เมตรเนี่ยผมมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นผมไปงานกับภรรยา จอดรถตลอดทาง ขนาดมีไฟทางนะ จะต้องจอดรถตลอดทางนะครับ ที่ซ้ายก็จอดรถตลอดทางตลอดกว่าจะถึงบ้านโอ้โห ตานี่บวมครับเพราะว่าจะปวดตามากแล้วก็น้ำตาจะไหลแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าลายไปหมด นะครับ ตั้งแต่นั้นพอไปไหนก็แล้วแต่ สมัยแรก ๆ เข้าบริษัท5 โมงเป้งหรือว่า4 โมงเย็นเป้งต้องกลับบ้านโดยตรง ต้องกลับบ้านเลย ห้ามถ้าเลย6 โมงเย็นไปคือต้องนอน ไม่ขับรถนะครับ ก็เริ่มกินมาเริ่มกินตัวโมโน
เริ่มกินสูตรไหนคะ
โมโนครับโมโน
โมโนคอฟฟี่
โมโนคอฟ
อ่า
โมโนคอฟฟี่นะครับโมโนคอฟฟี่นะครับ แต่ไม่ได้กินตัวเดียวนะครับ เราจะกินสมัยนั้นจะมีรู้สึกว่าจะมีเม็ดก่อนเป็น
ค่ะ
LG Oil
ค่ะ
นะครับเป็น Rice Oil
ไลฟ์ออย
นะครับกินควบคู่กันนะครับ แต่ผมกินเนี่ยครั้งละ10 เม็ดเลยนะ Rice Oil แล้วก็โมโนเนี่ย กินครั้งละ8 วันหนึ่ง
แปดซองเหรอคะ
วันหนึ่ง8 ชงครั้งละ4ข้นคลักเลย
อืม คนคลัก
นะครับ กินเป็นเวลา2 ปีนะครับ แล้วผมมีปัญหาเรื่องของ เลือดที่ไปค้างอยู่ เขาเรียกอะไรต้องกินยาริ่มเลือด
ค่ะ
ยาละลายริ่มเลือด
อย่าละลายริ่มเลือด
เม็ดสีชมพูเล็กๆเล็กๆนิดๆทุกวัน พอกินปุ๊บไม่เกิน15 นาที หลับ หลับแบบไม่รู้ตัว ถ้านั่งอยู่ก็ล้มเลย
อืม
นะครับ กินโมโน
แล้วดื่มได้นานไหมคะที่เริ่มสายตาดีขึ้น
ทีแรกก็ไม่รู้นะครับ กินมา2 ปีแล้วก็ไปอบรมที่ราชบุรี ลูกสาวไม่สบาย จำเป็นที่จะต้องกลับเพราะว่าลูกสาวอยู่คนเดียว นะครับจำเป็นต้องกลับตอนนั้นขับรถกลับ4 ทุ่มเราก็ไม่รู้ว่าจะหายไม่หายก็เสี่ยง นะครับ ออกจากราชบุรีมา4 ทุ่มปรากฏว่าขับไปเอ๊ะ มันมองเห็นหมดนะฮะ มองเห็นหมดใสไปหมดเลยใสไปหมดคราวนี้ก็เลยกลับไปถึงแล้วก็ขับกลับด้วยนะขับกลับราชบุรีด้วย
อืม
ขับไปแล้วขับกลับด้วยพาลงไปโรงพยาบาลแล้วก็ขับกลับด้วยฝากหมอจ้างหมอดูแลเรียบร้อย นะครับ พี่สมาก็รู้ใช่ไหมที่มาอบรม
ใช่ใช่วันนั้นกลับมา
นะครับ ผมก็เลยเนี่ยผมก็หายนะครับสร้างความมั่นใจนะว่า
สายตา
ของเราเนี่ยเป็นสมุนไพรสกัดกิน8 ซองได้ครับเพราะ4 ชั่วโมง4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงครึ่งก็สลายไปหมดแล้ว มีลูกทีมผมมากินวัน25 ซอง
โอ้โห
เขาอยาก
ครึ่งเสูง
ก็คงรู้จักนะคุณป้อมอ่ะคุณป้อม กิน25ซองต่อวัน เกี่ยวกับเรื่องของไอ้อยู่เขาใหญ่ฮะ25ซองต่อวัน
เขาเป็นมะเร็งใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ได้เป็นครับเป็นคล้ายๆกระดูกทับเส้นแล้วก็
ไม่ได้เป็นเนาะ กระดูกเส้น
เป็นสาวลาวอ่ะขึ้นบ้านจะต้องสาวราวกระไดขึ้นไปแต่ตอนนี้สบายเลยกินวันละ25ซอง เนี่ย เห็นไหมฮะ
โอเคเอาปรบมือให้ด้วยนะคะ
นี่คือเรื่องจริงนะครับเพราะว่ามีตัวตนมีตัวตนแล้วผมเองก็ตอนนี้ไปไหนก็สบายสบายแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งยาความดันกับยาละลายลิ่มเลือดไม่ได้กินเลย
ละลายริ่มเลือด เอาปรบมือ
นะครับไม่ได้กินมา3 ปีเต็มนะครับเพราะว่าถามภรรยาได้ว่าพี่สาวผมเป็นหมอผมนอนเนี่ยนอนหงายอย่างเดียวตะแคงซ้ายตะแคงขวาไม่ได้มันจะหมุนบ้านจะหมุน นะครับตอนนี้3 ปี3 ปีกว่าจะตั้งแต่หลังโควิดตั้งแต่โควิดมาเนี่ยไม่เคยกินยาเลย นะครับไม่กินยาเคมีเลย
ค่ะ
ทานผลิตภัณฑ์ไลฟ์กรุ๊ปอย่างเดียวรับประกันได้ครับว่าไม่เหมือนที่อื่น ครับ